สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านครับพบกับผมแก้วกล้ากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแก้วกล้าตะลุยลีกเลเจนตอนแรกเนี่ยแก้วไม่ตั้งใจที่จะขึ้นเลเจนนะครับแต่ว่าแก้วทำการปล้นและถ้วยมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้นมาลีกเลเจนนะครับเอ้าไหนๆมาลีกเลเจนแล้วก็กลับมาทำคลิปรายการลีกเลเจนกันต่อเลยแก้วกล้าตะลุยลีกเลเจนคืออะไรคือรายการที่แก้วจะตีเลเจนให้ชมกันนะครับก็จะตีให้ชมทั้ง8ไม้เลยแก้วก็ยอมรับนะครับว่าแก้วไม่ได้เก่งแต่อย่างใดนะครับแก้วก็อาจจะตีได้เพียงแค่1ดาว2ดาวนะครับหรือว่าตีไม่ได้ดาวเลยก็แล้วแต่นะครับผู้ชมจะรับชมหรือไม่แต่ถ้าผู้ชมท่านใดนะครับที่จะรับชมแก้วเล่นก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่จะติดตามกันไปแก้วก็ไม่มีแผนที่จะลงจากเลเจนนะครับอาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำคลิปชมกันอาจจะมาอาทิตย์ละคลิปนะครับกับลีกเลเจนก็จะหยิบสูตรที่แตกต่างกันออกไปเนาะแก้วก็จะไปหาสูตรมานะครับแล้วก็มาเล่นให้ชมกันนะครับซึ่งแต่ละสูตรครับผู้ชมก็สามารถที่จะลองหยิบไปใช้เอาไปปรับเปลี่ยนทหารครับเอาไปปรับเปลี่ยนน้ำยาครับแล้วก็เอาไปตีลีกเลเจนกันได้เลยหรือจะเอาไปทำ3ดาวก็ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับแก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,078 ถ้วยนะครับแก้วเพิ่งขึ้นเลเจนเมื่อวานนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็น Queen Walk Miner หมูป่านะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับขอเริ่มต้นด้วยสูตรเก่งของแก้วก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยายนะครับไปสูตรอื่นๆเลย โอเคเมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย โอเคเจอแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้วยยังไม่สูงมากครับ 5,070 ครับก็จะเจอบ้านที่ยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับบ้านแก้วแล้วนะครับบ้านแก้วแข็งกว่าเยอะนะนี่มีการขิงนะมาถึงก็ขิงมาดูกันว่าไอ้ที่ขิงเนี่ยมันจะได้3ดาวหรือไม่ก็จะเข้าด้านซ้ายมือครับโดยการทำการใช้ควีนลงไป ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปเลย แกปล่อยบอลลูนไปอีกหนึ่งตัวนะครับน่าจะมีกับดักเยอะตรงนี้ใช้กับดักแล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ควีนนะครับเข้าไปด้านในปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยไม่เช่นนั้นนะครับควีนเราอาจจะตายลงไปได้ โอเคควีนเราเข้าไปนะครับก็จะโจมตีไปที่บ้านแก้วทำการใช้ยาบ้าลงไปแล้วนะครับก็จะใช้ลงไปอีกหนึ่งขวดเลย ตรงนี้เลยละกันโอเคถือว่าสวยอยู่นะครับเจอกับคิงนะที่อยู่ด้านในไทแคนครับอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ค่อนข้างลึกเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือไม่นะครับแต่ก็จะพยายามต่อไป ควีนเรานะครับอยู่ด้านล่างค่อยๆเคลื่อนที่ไป แล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับโอ้ โครงกระดูกอากาศเยอะมากๆเลยนะครับแก้วทนไม่ไหวแล้วนะครับอยากจะปล่อยยาพิษลงไปเหลือเกินแต่จะเก็บไว้ใช้กับฐานแคนเนาะโอเคครับแก้วขอแช่ไปตรงนี้เลย แช่ไปที่ป้อม X Bone ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับยิงมา แล้วก็มีโครงกระดูกมาอีกแล้วนะครับฉะนั้นนะครับเราต้องทำการใช้ ลงฐานถล่มเมืองลงไปแล้วนะครับปล่อยคิงลงไป แล้วก็จะทำการใช้แช่แข็งนับแช่ไปที่ป้อม X-Bow ก่อนเลยนะครับแล้วก็ทำการใช้เปก้าลงไป ใช้ไมเนอร์ลงไปหมดเลยนะครับปล่อยหมูป่าลงไปนะครับจากนั้นก็ทำการใช้ปูเดนลงไปนะครับเพิ่มเลือดไป1ขวดเลย โอเคครับแล้วก็คิดว่าจังหวะนี้ทำการใช้ skill อีโทโทลงไปเลยเพราะว่าปูไอคิงของเรานะครับถูกโจมตีมาไทแคนออกมาครับเป็น Baby Ice Golem นะครับแล้วก็ขวานแม่มดครับมากันครบสูตรเลยนะครับมาเยอะมากๆเลยปล่อยเพิ่มเลือดไป1ขวดครับแล้วก็จะเข้าไปกัน ปล่อยเพิ่มเลือดไป1ขวดครับแล้วก็ปล่อยเจไปด้านขวา ดูเหมือนว่าเราจะโจมตียากนิดนึง โอเคครับได้มา2ดาวแล้วคอยยังชั่วหน่อยนะครับมีแช่แข็งนะแช่ไปก็ไม่ทันนะครับเจ๊ตายลงไปก่อนแก้วมัวแต่ดูด้านซ้ายนะครับก็เลยไม่ทันได้ดูด้านขวาครับใช้ skill มาเล็กโทดาเลย แล้วก็ใช้ธนูลงไปด้านขวาครับมีพ่อมดโจมตีเข้าไปที่ป้อมอินโฟรครับแต่ว่ามันเป็นเส้นเดียวก็เลยดูดเลือดแรงนิดนึง โอเคครับทหารของเราก็อยู่ด้านในนะครับนางฟ้าครับพยายามที่จะฮิวเลือดให้กับไมเนอร์หมูป่า แต่ว่าที่เห็นนะครับก็จะเป็น ไมเนอร์นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือเราพยายามที่จะโจมตีต่อไปนะครับหมูป่าอยู่ด้านขวายังไม่ตายนะครับแล้วก็ซัดป้อมอินโฟรได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย ไมเนอร์พยายามที่จะเข้ามาครับ มันมีลุ้นนะ มีลุ้นที่จะได้3ดาวเลยนะครับมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมกับการโจมตี เหลืออีก17วิสุดท้ายครับทางของเราก็จะเหลือเลือดไม่เยอะมากครับไมเนอร์มุดดินไปแล้วนะครับแล้วก็ป้อมอินโฟรเลือดเหลือไม่เยอะแล้วนะครับทำให้เราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้เกือบไม่รอดนะครับนี่คือตาแรกของลีกเลเจนด์ครับที่กลับมาอีกครั้งก็เก็บไปทางฝั่งของ3ดาว 100% เต็มนะครับและอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่แก้วอยากอยู่ลีกเลเจนด์นะครับเพราะว่าเราได้ทรัพยากรเยอะนะครับผู้ชมดูสิครับแก้วได้ทองคำ500,000น้ำม่วง600,000ครับน้ำดำอีก 7,000 รวมโบนัสนะครับแก้วได้ทองคำและน้ำม่วงประมาณ 8-9 แสนครับแล้วก็น้ำดำนะครับเกือบได้ถึง 10,000 เลยเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่ 2 กันต่อเลย มาชมตาที่ 2 กันต่อนะครับก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับที่เราเจอ ถามว่าโหดไหมก็ดูเหมือนว่าผู้กล้านะครับจะเป็นเลเวลตันเกือบหมดเลยมาดูกันว่าแก้วจะโจมตียังไง เป็นบ้านเดินบนครับแต่ว่าด้านนอกครับก็มีกำแพงขั้นอยู่ครับเราสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้ครับฉะนั้นแก้วจะเข้าทางด้านปราสาทแคนละกัน น่าจะง่ายดีนะครับก่อนอื่นเลยเราซูมเข้าไปนะครับปล่อยเบบี้ไปก่อนแล้วก็ปล่อยควีลงไปนะครับปล่อยบอลลูนไป1ตัว เช่นครับว่ามีลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำหรือไม่ปล่อยบอลลูนไปอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไป จากนั้นก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับปืนแพงเข้าไปไทแคนออกมาครับเป็นโกเลมแข็ง3ตัวครับเราปล่อยยาพิษไปเลยแล้วกัน ก็จะซัดเข้าไปครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับยังไม่ต้องใช้ในเมียบ้าเนาะเก็บยาบ้าไว้ใช้ในจังหวะสำคัญครับจังหวะอื่นน่าจะมีให้ใช้มากกว่านี้นะครับโอเค ก็จะถูกแช่ไปแป๊บนึงไม่นานไม่นาน แต่มันจะเสียเวลานั่นเองถ้าเจอโกเลมน้ำแข็ง3ตัวครับโอเคควีนของเราเข้าไปนะครับแก้วเตรียมน้ำยาบ้าไว้แล้ว ก็เตรียมไว้แล้วนะครับว่าจะต้องใช้เมื่อไหร่ควีนเข้าไปนะครับที่ป้อมพุยิงมาที่นางฟ้าได้3ทีนะครับแล้วก็ทำการใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลยโอเค เราจะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับเราจะเป็น queen walk ที่บล็อกนานๆครับจากนั้นทำการใช้ซุปเปอร์ระเบิดไปอีก1ตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงเข้าไปแก้วขอปล่อย ยาบ้านครับไปอีก1ขวดเลย โอเคแก้วเหลือยาบ้าอีก1ขวดครับที่สามารถใช้ได้ก็จะแต่มันต้องปล่อยไมเนอร์หมูป่าแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ก็จะไปด้านบนครับฉะนั้นเราปล่อยยาบ้าลงไปครับแล้วก็ปล่อยลงฐานไปด้านซ้าย ปล่อยเปก้าลงไปนะครับปล่อยคิงลงไปใช้ไมเนอร์นะครับที่มีลงไปจากทางด้านบน แล้วก็ปล่อยทางฝั่งของหมูป่าลงไปนะครับ โอเคเราใช้นักล่าค่าหัวลงไปนะครับปล่อยปูเดนลงไป ก็จะซูมออกหน่อยนึง จากนั้นทำการใช้เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลยครับให้กับหมูป่า แล้วก็ทางเราจะเข้าไปกันครับ ก็ทำการใช้ skill อีโทโทลงไปเลย เพื่อเราใช้ skill หายตัวแล้วนะครับแก้วปล่อยเจ๊ไปด้านขวาครับโจมตีบ้านเลยแช่ไปที่บ้านเครื่องยิงหินครับแล้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดไป1ขวดเลยไม้เนื้อเข้าไปที่บ้านครับพยายามที่จะโจมตีไปที่บ้านเจ๊เข้าไปช่วยครับก็จะพังด้านครับแต่เวลาอาจจะไม่พอครับแก้วมัวแต่ช้าครับมัวแต่โจมตีอาจจะไม่ทันเวลาด้านครับเจ๊เราโจมตีไปที่ป้อมอินซีครับแล้วก็ยังไงพังลงไปไหม ก็จะพังลงไปครับจากนั้นแก้วคิดว่าแก้วทำการใช้ skill ชิ่งนะครับชิ่งเลยดีกว่า ก็จะชิ่งไปนะครับ โอเค แล้วก็เจอเจนครับแก้วว่าเวลาไม่พอครับตอนนี้เราใช้ queen walk นานเกินไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ถึงแม้ว่าคิงจะยังไม่ตายด้วยครับเจนของเราพยายามโจมตีเข้าไป คิงตายไปครับแล้วก็ทางฝั่งของ queen ของเรานะครับตายลงไปไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับน่าเสียดายนะครับตอนนี้เราทำมาได้ค่อนข้างสวยครับก็สวยนะแต่ว่าเวลาไม่พอเนาะก็คงต้องรอในตาต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงเราผ่านมา2ไม้แล้วนะครับตาแรกเราได้3ดาวครับแล้วก็ตาที่2ครับแก้วได้2ดาวนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตาที่3กันต่อครับว่าจะเก็บไปได้กี่ดาวเมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย มาชมมาที่3กันต่อนะครับเจอบ้านทรงนี้นะครับตียังไง จะตียังไงแค่เห็นก็ปาดเหงื่อแล้วนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับก็นี่เลยเราอยากจะเข้าไปที่บ้านครับไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ไหมก็จะหาทำเลที่จะเข้านะครับว่าจะเข้ายังไง ก็จะปล่อยควีนไปด้านบนละกัน เดินการใช้ควีนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนไปก่อนละกันจะเช็คให้กับไอ้นกฮูกนะครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไป โอเคปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะเช็คกับดักครับนั่นเองถ้าแคนออกมานะครับเป็นแม่มดเป็นเบบี้นะครับปล่อยยาพิษลงไป ที่แม่มดเลยครับแล้วก็อาจจะใช้ยาบ้าลงไปได้ครับแต่แม่มดก็น่าจะไม่เป็นไรเนาะ เราโจมตีได้นะครับเราโจมตีได้ควีนเราก็จะเข้าไปด้านใน อาจจะทำการใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับเรายังไม่ต้องใช้เนาะก็จะฟื้นใจเอาหน่อยนะครับอีกนิดเดียวควีนเราก็จะไปด้านขวาใช่ไหมปล่อยยาบ้าไปหนึ่งคนเลยครับโอเคแต่ว่านกคู่ของเรานะครับตายลงไปแล้วควีนเราก็จะไปพร้อมกับนางฟ้านะครับที่มาด้วยกัน แก้วขอปล่อยยาบ้าลงไปนะครับอ้าวควีนมาด้านซ้ายสิโอเคนะครับปล่อยยาบ้าลงไป แล้วแก้วก็คิดว่าระเบิดครับปล่อยตรงนี้ ก็จะเปิดกำแพงด้านในครับ อ้าวไม่โดนฮะนิดเดียวเอง แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับจากนั้นก็จะทำการใช้แช่แข็งที่มีน้ำแช่ลงไปที่ป้อมอะไรดีคิดว่าไม่ต้องเนาะฉะนั้นครับแก้วปล่อยโรงทหารไปด้านซ้ายครับปล่อยคิง ปล่อยเปก้าลงไปนะครับแล้วก็ทำการใช้ทางฝั่งของเบบี้ไปด้านบนครับแล้วก็ปล่อยไมเนอร์ลงไป ปล่อยหมาปูหมูป่าลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยปูเดนลงไปเลยจากนั้นก็จะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีนะครับลงไปตรงนี้1ขวดครับแล้วก็ตรงนี้1ขวดเลย การปล่อยเพิ่มเลือดนะครับก็กะเอานะครับว่าบริเวณด้านไหนนะครับที่หมูป่าของเรามันจะเข้าไปนะครับรวมทั้งไมเนอร์ด้วยนะครับมันเข้าไปก็ให้ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปได้เลย โอเคนะครับก็แก้วปล่อยเพิ่มเลือดอีกขวดไปตรงไหนเนี่ยมองไม่ทันนะครับอ๋อแก้วมีเพิ่มเลือด2ขวดตกใจนะครับแก้วนึกว่าแก้วมีเพิ่มเลือด3ขวดครับปกติแก้วจะใช้สูตรที่ ใช้เพิ่มเลือด3ขวดนั่นเองก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์มาตักปัวเด่นครับสักเข้าไปปล่อยเจ๊ไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ชิ่งเลย แจนก็จะแช่ไปนะครับ1ที ใช้ นักล่าข้าหัวลงไปด้านล่างครับตรงนี้เลยปล่อยหมูป่าลงไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้พ่อมดลงไป ฟึบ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 โอเคเจ๊ของเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านบนมีป้อมอินโฟอยู่ครับไม่รู้ว่าจะได้3ดาวไหมแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดเลยนะครับดูเหมือนว่าควีนของเรานะครับจะอยู่ด้านบนคิงของเราทำการใช้ skill มาเทวดาแล้วนะครับเจ๊ของเราเข้าไปนะครับโจมตีกับป้อม เครื่องยิงหินนะครับที่อยู่ด้านใน ก็จะเข้าไปกันครับ queen ยังไม่ตายนะเหลือเวลาอีก20 วินะครับกับสิ่งก่อสร้างอีก12 ชิ้น มาดูกันว่าเราจะทันเวลาไหมไม่ทันแน่นอนครับด้านบนยังมีอยู่คือเบบี้ไม่ได้เก็บให้เราครับก็เลยทำให้วันนี้นะครับแก้ว พลาดอีกแล้วนะครับกับเวลาไม่พอกับการโจมตีในไม้ที่3ครับเราได้มา2ดาว 91% เดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่4กันต่อเลย มาชมไม้ที่4กันต่อนะครับก็เจอบ้านทรงนี้นะครับเป็นบ้านทรงที่แก้วเล่นครั้งก่อนครับรีเจนครั้งก่อนเจอบ่อยมากๆเลยนะครับตอนที่แก้วใช้ซุปเปอร์พ่อมดเนาะเอาล่ะเราจะมาโจมตีกันครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วอาจ จะไม่ได้เข้าไปที่บ้านก่อนเลยครับอาจจะไว้รอให้ทำการใช้ทางฝั่งของ โรงทหารนะครับลงไปที่บ้านเลยก็จะทำการใช้เบบี้นะครับตัดทางตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็ใช้บอลลูนลงไป1ตัวครับปล่อยควีนปล่อยนางฟ้าลงไป แล้วก็ปล่อยบอลลูนไปอีก1ตัวตรงนี้เลย โอเคครับใช้ซุปเปอร์ระเบิดเปิดกำแพง เราปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปนะครับที่ควีนเลย ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแต่ว่านักล่าค่าหัวของเราตายลงไปนะครับก็เอามาไม่ได้ใช้เนาะปล่อยบ้าลงไปเลยครับโอเคสมาธิจะเยียวยาได้ครับจากนั้นเราจะทำการใช้ทางฝั่งของ ระเบิดครับลงไปด้านบนแก้วพอมองออกครับขอปล่อยตรงนี้เลย ก็จะเปิดกำแพงด้านครับจากนั้นนะครับแก้วจะทำการใช้ยาบ้าลงไปอีก1ขวดดีไหมคิดว่าไม่ต้องใช้นะครับก็สามารถที่จะโจมตีได้ครับแต่ก่อนอื่นเลยเราปล่อยพ่อมดมาตรงนี้ ที่ป้อมนี้เลยแล้วก็นกคู่ของเรานะครับถูกโจมตี เพื่อนเราก็จะอ้าวเจาะกำแพงด้านล่างครับไม่เข้าไปด้านบนครับแต่แก้วคงต้องเข้าไปด้านบนเนาะไม่เช่นนั้นนะครับเราอาจจะพลาดได้ขอปล่อยโรงฐานลงไปครับแล้วก็ปล่อยเปก้าลงไปครับทำการใช้ พ่อมดลงไปนะครับ ลงฐานลงไปเอาหรือปล่อยลงฐานครับแล้วก็ปล่อย ไมเนอร์หมูป่าลงไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับโอเคปล่อยไมเนอร์ปล่อยหมูป่าลงไปใช้ปูเดินลงไปครับแล้วก็จะทำการเพิ่มเลือดครับที่มี เดี๋ยวขอแช่ก่อนครับแช่ไปที่ป้อมธนูแล้วก็ป้อมนี้เลยครับใช้ยาพิษไปที่ฐานแคนปล่อยเพิ่มเลือดลงไปครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปเลยครับให้กับทางเราแช่ไปหนึ่งทีนะที่ป้อม เครื่องยิงหินครับแล้วก็ ทำการใช้เพิ่มเลือดที่มี ลงไปตรงนี้เลย แล้วเจ๊เราจะไม่ปล่อยครับเราจะปล่อยตอนจังหวะสำคัญปล่อยยาบ้าไปที่เปก้านครับใช้ skill อีโทโทลงไปเลยแล้วก็ปล่อยเจ๊เข้าไปครับโจมตีกับบ้านหมูป่าเข้าไปที่บ้านครับแช่ไปตรงนี้เลย โอเคถือว่าได้2ดาวนี่ถือว่าเก่งแล้วนะครับ3ดาวเนี่ยยากครับยากมากๆเลยมาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับกับการโจมตี ดูเหมือนว่าเจ๊ของเราครับเลือดจะเหลือไม่เยอะมากครับแก้วขอปล่อย skill ชิ่งเลย ก็จะชิ่งไปครับแล้วก็เหลือด้านล่างครับที่อยู่ในขวามือครับเรายังมีธนู1ตัวสามารถที่จะปล่อยไปตรงนี้ได้ครับแล้วก็กลับมาที่ฐานหลักของเราครับตอนนี้ครับแก้วยอมจริงๆครับแก้วไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับมันเจอบ้านที่แข็งแข็งจัดเลยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับโอเคเปก้าของเรานะครับก็จะเคลื่อนที่ไป น่าจะได้โซนนี้อีกนิดเดียวนะครับเพราะว่าปู่เดนยังไม่ตาย ก็จะได้มาอีกนิดนึง โอเค ก็จะซัดเข้าไปครับแล้วก็ซัดเข้าไปที่ป้อมอินโฟนั่นเอง เรียบร้อยนะครับเราได้มา2ดาว 80% ครับในตาที่ 4นะครับกับการโจมตีเดี๋ยวเรานะครับไปชมกันต่อในตาที่5นะครับว่าแก้วจะสามารถเก็บ3ดาวได้บ้างหรือไม่นะครับเรายังไม่เห็น3ดาวตาที่2เลยนะครับโอเคไปเลยกันเลย ตาที่5มาแล้วจ้ามาถึงก็เจอกับบ้านทรง เดินวนนะครับแบบนี้เดินวนเนาะเราจะเข้ายังไงดีนะครับแก้วอยากจะเข้าที่นี่เลยนะครับที่ป้อมพูด้านบนนะครับแต่ว่าป้อม air sweeper มันเป่าไปเนาะเราใช้ queen เข้าไปละกันก็จะใช้ baby ที่มีครับลงไปด้านซ้ายมือ แก้วปล่อย baby ไปก่อนครับ1ตัวแล้วก็ปล่อย queen ลงไปตรงนี้ จากนั้นก็ปล่อย บอลลูนไปนะครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปนกฮูกของเรานะครับถูกโจมตีเลยนะครับแก้วลงได้ไม่ดีพอ queen ก็จะไปด้านบนเนาะอาจจะเดินไปด้านบนครับเราอาจจะต้องเตรียมทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปครับป้อมพูนี่มันแสบจริงนะ แช่ไปก่อนครับ1ทีนางฟ้าตายไป1ตัวแล้วนะครับเราปล่อยยาบ้าไปให้ queen แล้วก็ใช้ระเบิดครับลงไปเลย โอเค queen ไม่ตายนะครับ queen ยังอยู่นะครับก็จะเข้าไป และเราทำการใช้ยาบ้าลงไปได้ไหมคิดว่าปล่อยลงไปอีก1ขวดเลย แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปครับเพื่อที่จะให้ queen เข้าไปที่ป้อมอินซี โอเค queen เราก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปแก้วอาจจะทำการใช้ยาบ้าลงไปนะครับ1ขวด จังหวะนี้เลย ไม่เช่นนั้นครับ queen เราอาจจะตายลงไปได้ ป้อมอินซีพังลงไปนะครับแล้วก็ queen น่าจะเดินมาด้านซ้ายครับหรือไม่ก็ไปด้านขวาเดาจะยากมากๆเลยครับ เรายังไม่ได้ดึงฐานแคนออกมาเนาะ โอเค queen ไปด้านบนครับแก้วขอปล่อยนักล่าค่าหัวลงไป แล้วก็ทำการใช้ทางฝั่งของโรงทหารลงไปด้านขวาครับ ปล่อยเปก้าปล่อยคิงลงไปครับใช้พ่อมดลงไป3ตัวเลยครับแล้วก็ บอลลูนครับปล่อยเข้าไป ปล่อยไมเนอร์นะครับลงไปจากด้านบนไม่เช่นนั้นเดี๋ยวไม่ครบนะครับไม่ได้3ดาวครับปล่อยหมูป่าลงไปใช้ปูเดนลงไปครับโอเคดูเหมือนว่าเราจะเข้าไปกันครับแช่ไปที่เครื่องยิงหินเลยครับแล้วก็จะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีลงไป1คนเลยใช้แค่ออกมาครับเป็นมังกรไฟฟ้าและบอลลูนครับเราปล่อยอย่าแช่นะครับแช่ไปที่ป้อมอิฟโรเลย แล้วก็ใช้อีเทอร์โทลงไปครับจากนั้นก็ทำการใช้เพิ่มเลือดลงไป มังกรไฟฟ้ายังไม่ตายครับไม่มีตัวโจมตีอากาศได้เราปล่อยเจ๊เข้าไปช่วยครับเพื่อที่จะโจมตีกับมังกรไฟฟ้า โอเคไม่มีตัวโจมตีบ้านเลยครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช้หมัดเหล็กเทวดาเลยครับจังหวะนี้เจ๊เรานะครับพยายามที่จะเข้าไปด้านในแก้วก็จะทำการใช้ skill ชิ่งได้ไหม ได้นะครับใช้ชิ่งเลย ความหวังตอนนี้นะครับอยู่ที่เจนครับว่าเจจะเข้าไปที่บ้านได้หรือไม่ แล้วก็โอ้มีเปก้ามานะครับเปก้ามา1ตัวนะครับเราอาจจะได้บ้านครับแต่ว่า3ดาวน่าจะยากเกินไปเนาะเปก้าเข้าไปนะครับแต่ว่ามีโครงกระดูกออกมาเยอะแยะเลยทำให้ไม้นี้ครับแก้วติดกับดักครับแก้วโดนดักจนได้ แบบบ้านเดินวนครับแก้วไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับ พลาดเลยพลาดเลยพลาดเลยนะครับก็ไม่เป็นดังฝันครับแก้วตั้งใจจะเก็บ2ดาวทุกไม้ให้ได้แต่ไม้นี้แก้วแป้งครับได้มาเพียงแค่1ดาว 78% เดี๋ยวเราครับไปชมไม้ที่6กันต่อเลย ตาที่6มาแล้วนะครับเราเจอบ้านทรงนี้ก็ไม่ใช่ทรงเดินวนเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นบ้านสมัยใหม่หรือเปล่านะครับที่เขาจัดการแก้วก็ตามไม่ค่อยทันนะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันถามว่าจะเข้ายังไงนะครับแก้วขอดูไปที่ปราสาทแคนก่อนเลยแก้วว่าปราสาทแคนเนี่ยสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องโจมตี ก็จะทำการเข้านะครับคิดว่าจะเข้าจากทางด้านขวาครับเจาะเข้าไป ก็ยากครับฉะนั้นเราไปด้านซ้ายดีกว่า ซ้ายอีกแล้วนะครับซ้ายอีกแล้วซ้ายทีไรนะครับชอบว่าวเนาะ ก็จะปล่อยบอลลูนลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเจ้านางฟ้าลงไปโอเคใช้เบบี้นะครับตัดทางลงช้าเหลือเกินแก้วโอเคดูเหมือนว่าควีนของเรานะครับจะเดินไปด้านบน ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ไปครับเราอาจจะใช้ยาบ้าเมื่อควีนเจอกับป้อมเอ็กโบยาบ้าอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นะครับก็จะทำการใช้เลย ใส่เข้าไปครับโอเคจากนั้นควีนของเราก็จะขยับไปเฮ้ยไม่มาด้านล่างนะไม่เอาไม่เอาแก้วว่ามาด้านล่างแน่เลยนะครับแก้วปล่อยพ่อมดลงไปจบแล้วจบแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วขอทำการลอดฐานแคนก่อนครับก็จะทำการเช็คฐานแคนครับว่าเป็นตัวอะไรก็จะเป็นบอลลูนและมังกรไฟฟ้าครับฉะนั้นครับเราจะทำการใช้น้ำยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยและแก้วคิดว่าแก้วทำการใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปเพื่อที่จะเปิดกำแพงครับให้ควีนของเราเข้าโจมตีกับป้อมอินทรี บอลลูนกับมังกรไฟฟ้ามาแล้วนะครับแก้วจะปล่อยยาพิษไปที่ตรงนี้เลย ก็จะปล่อยลงไปครับโอเคควีนเราก็จะเข้าไปด้านในใช่ไหมหวังว่าจะใช่นะครับอาจจะมาด้านขวาเนาะไม่เข้าไปที่ป้อมอินทรีแก้วนี่ตัดทางไม่เก่งเลยขอแช่ไปที่มังกรไฟฟ้าก่อนครับ โอเค ควีนไม่สนใจเลยนะครับนางฟ้าจะตายอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแก้วขอปล่อย พอหมดลงไป3ตัวครับแล้วก็ ทำการแช่ไป1ที แล้วก็จะเข้านะครับทำการใช้ลงฐานลงไปด้านขวา ใช้ King ใช้ P.E.K.K.A ลงไปครับ เวลามันจะไม่ทันแล้วนะครับ เราค่อนข้างช้าเลยครับมัวแต่ใช้ Queen Walk ก็ walk เพลินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใช้ทางฝั่งของ Miner ครับลงไปตรงกลาง แล้วก็ปล่อยม้าปูหมูป่าลงไปนะครับ ใช้นักล่าค่าหัวลงไป ปล่อยปูเดนลงไปนะครับ จากนั้นก็จะทำการใช้ skill อีกทนได้ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห ปูเดนไม่เดินตามเลย ก็จะใช้ skill อีทนลงไปครับ แล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปด้านขวาครับ แล้วก็เพิ่มเลือดไปอีกหนึ่งที ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะแจ่มไหม ใช้เจลงไปครับ แล้วก็แช่ไปที่บ้านป้อมอีซีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าหรือเปล่า แต่เราโจมตีเข้าไปนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 40 วิสุดท้ายครับ ตอนนี้นะครับเจของเราพยายามที่จะชิ่งเข้าไป แก้วกดชิ่งแล้วนะครับ ส่วน Queen แก้วว่าทำการใช้ skill หายตัวเลย แก้วว่าเราไม่ทันเวลาอีกแน่เลยครับ น่าจะ หมดเวลาก่อนครับ ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับ แล้วก็ด้านในนะครับยังคงมีป้อม Inferno 2ป้อมเลยครับ รวมทั้งป้อม EC 1ป้อม แต่ก็เราได้มา2ดาวนะครับ ถือว่าไม่เก๊เลย แก้วว่าเราพลาดตรงที่เราใช้ Queen Walk นานเกินไป ถ้าใช้ Queen Walk ไม่นานกว่านี้ครับ อาจจะไปได้ดี หรือ Queen Walk ของเราครับมันมาด้านบน ก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ อันนี้มันไปด้านล่างครับ ก็เลย พลาดนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตาที่ 6 แล้วนะครับ6ขมำเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมตาที่ 7 กันต่อเลย ตาที่ 7 มาแล้วนะครับ มาดูกันว่าตานี้แก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับ ขอวางแผนสักครู่ก่อนนะครับว่าจะเข้ายังไงดี ผู้กล้านะครับอยู่ด้านบนหมดเลย อย่างนี้ค่อนข้างยากครับ ฉะนั้นเราจะเข้ายังไงดี แก้วคิดว่าเราทำการเข้าด้านล่างเลยนะครับ ที่ป้อมด้านล่างเลยนะครับ ป้อมธนูครับเพื่อที่จะเก็บบ้านครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลย ก็จะใช้บอลลูนที่มีครับลงไปก่อน แล้วก็ปล่อย Queen ลงไปนะครับ ปล่อยนางฟ้าลงไป 5 ตัวเลย จากนั้นก็จะปล่อย Baby นะครับที่มีไปด้านซ้ายละกันครับ เพื่อที่จะหลบป้อมพูเนาะ แล้วก็ปล่อยยาบ้านครับลงไปได้ไหม แก้วคิดว่ารอแป๊บหนึ่ง ปล่อยยาบ้านลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป1ตัวนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปด้านใน จากนั้นก็จะทำการใช้ยาบ้าที่มีครับลงไปอีก1ขวดเลย Queen นะครับโดนป้อมโดนบ้านยิงมาแล้วนะครับ Queen ไปด้านซ้ายนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องหาวิธีทำการโจมตีบ้านครับ ไม่เช่นนั้นนางฟ้าของเราครับอาจจะแย่ได้ แช่ไปที่บ้านก่อนเลย แล้วก็แช่ถังแคนด้วยครับ ใช้ยาบ้านลงไป นางฟ้าครับน่าจะถูกโจมตี แล้วก็ตายลงไปนะครับ ใช้ skill หายตัวเลย อ้าว Queen ตายครับ อย่างนี้ทำยังไง อย่างนี้ทำยังไงครับ ก็ทำการใช้ P.E.K.K.A ครับ ใช้ King ไปด้านขวาก่อน แล้วก็ปล่อย พ่อมดนะครับลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะโจมตีกับ P.E.K.K.A ครับ ได้ไหม โอเคได้อยู่เนาะแล้วใช้เจ๊เข้าไปนะครับจากนั้นเราจะแช่แข็งบ้านครับเพื่อที่จะโจมตีต่อไป ก็จะแช่ไปหนึ่งที แล้วก็ใช้ skill ชิ่งนับชิ่งไปจากนั้นครับเราจะทำการใช้แช่ไปหนึ่งที แล้วก็ทำการใช้ฐานลงไปนะครับไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหม เราปล่อยเปก้าลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยไมเนอร์ลงไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทำการใช้หมูป่าลงไปนะครับ ปล่อย นักล่าข้างหัวลงไปนะครับเพิ่มเลือดไป1คนเลย โอเคทางเราจะเข้าไปกันครับเราทำการใช้ skill อีเทอร์โทลงไปเลยก็ได้บ้านมาแล้วนะครับได้มา1ดาว2ดาวเนี่ยน่าจะได้ชัวร์ๆครับน่าจะไม่พลาดแต่อย่างใด ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับคนสุดท้ายแล้วก็หมดแล้วด้วยนะครับอ้าว ไมเนอร์จะเข้าไปตรงกลางไหม เรายากเลยนะครับยากเลย ก็จะโจมตีต่อไปนะครับมาดูกันว่า2ดาวจะได้หรือเปล่านะครับมันอาจจะผิดที่แก้วเข้าที่บ้านเนาะตอนแรกแก้วคิดว่าเข้าที่บ้านครับไปบ้านพังลงไปก่อนน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ทำไปทำมาครับดูเหมือนว่าเข้าจุดอื่นน่าจะดีกว่าครับและดูเหมือนว่าเราจะได้เพียงแค่ 48% นะครับป้อม EC ยังไม่พังลงไปด้วย โอ้ไม่ งานเข้าแล้วนะครับเราจะแป๊กไม่ได้นะ ปล่อยธนูลงไปนะครับแต่ว่าป้อม EC ยิงมานะครับแล้วก็ ไม่ผ่านครับไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ2ดาวได้ครับแป๊กอีกแล้วนะครับวันนี้เราแป๊กไป2ไม้เนาะที่ได้ดาวเดียวนะครับเดี๋ยวเราครับไปชมไม้สุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้ที่ 8 ไม้สุดท้ายของวันนี้กันดีกว่าครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ครับนี่คือบ้านที่น่าจะเป็นแบบบ้านของ pro player ครับแก้วจะเข้าด้านซ้ายมือหรือด้านขวามือดีนะครับเราจะเข้าที่ป้อมอินซีหรือจะเข้าที่บ้านดีเราเข้าที่ทางฝั่งของบ้านแล้วกันเนาะไม่เข็ดนะครับไม่เข็ดก็อยากจะเข้าที่บ้านต่อเลยเดี๋ยวแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของเบบี้นะครับลงไปด้านขวา แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ2ตัวจากนั้นปล่อยควีนลงไป แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับจากนั้นก็จะปล่อยนางฟ้าลงไปเลย โอเคนี่คือการโจมตีของเรานะครับที่จะเข้าไปกันไทแคทออกมาครับเป็นนักล่าค่าหัวครับแม่มดครับแก้วขอแช่ไปที่นักล่าค่าหัวก่อนครับโอเคก็น่าจะเข้าไปด้านครับควีนจะเข้าไปไหมเราปล่อยพ่อมดไปด้านบนครับเพื่อที่โจมตีกับโรงฐานก่อนครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไป1คนเลย โอเคส่งมาค่อนข้างสวยครับค่อนข้างดีเลยเปิดสวยเปิดสวยครับหวังว่าจะเก็บ3ดาวปิดท้ายด้านครับ บ้านจะพังลงไปครับควีนเราก็จะเข้าไปด้านในอาจจะเลาะนะครับจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแผนได้นะครับแก้วขอใช้ยาบ้านลงไปอีก1คนเลยนะครับเพื่อที่จะเร่งจังหวะนะครับให้ควีนโจมตีได้แรงขึ้นเนาะจะได้ขยับไปด้านบนไวๆนั่นเอง โอเคนะครับเอ็กโบถูกยิงมานะครับเอ็กโบยิงมาครับถูกควีนคือเราก็จะไปด้านบนครับแก้วขอใช้ยาบ้าอีก1คนเลยและคิดว่าควีนของเราครับน่าจะไปด้านบนเนาะฉะนั้นครับเราปล่อยลงฐานไปด้านบนครับปล่อย เปก้าลงไปนะครับปล่อยคิงลงไป แล้วก็ใช้ไมเนอร์ที่มีครับลงไปตรงนี้เลย แก้วขอปล่อยไมเนอร์ปล่อยหมูป่าลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปนะครับใช้ปูเดนลงไป ก็จะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มีลงไปตรงนี้1ขวดเลยนะครับแล้วก็ลงไปตรงนี้ใช่ไหมแช่ไป1ทีนะที่ป้อมนี้เลย แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินโฟเลยนะครับโอเคจากนั้นครับเราจะทำการใช้เพิ่มเลือดที่มี ลงไปตรงนี้อีก1ขวดเลยครับแล้วก็จะเข้าไปกันครับถือว่าสวยเลยนะครับตอนนี้แก้วขอทำการใช้ skill อินโทรได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้ปล่อยเจ๊ไปด้านขวาครับเพื่อที่โจมตีกับป้อมอินโฟแล้วก็ด้านบนครับมีด้านบนครับเราจะทำการใช้ skill อินโทรลงไป queen มากับเจนครับไปด้วยกันเราปล่อยพ่อมดไปด้านบน2ตัวเลยครับแล้วก็ใช้ skill มาลิกเทวดาเลยครับจากนั้นครับเจ๊เข้าไปใช้ skill ชิ่งเลยนะครับเพื่อที่จะชิ่งไป ก็จะซัดด้านบนด้านครับเรามีหวังที่จะได้3ดาวครับไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมกับการโจมตีนะครับแค่ขอปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป queen เราครับก็จะมาโจมตีกับป้อมเอ็กโบแก้วใช้ skill หายตัวเลยจะได้เคลื่อนที่ไวขึ้นครับแล้วก็โจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ queen เราก็จะซัดกับ queen ครับแต่เราได้ไหมไม่ได้นะครับ queen ไม่ตายลงไปเฮ้ย อาจจะงานเข้าได้นะครับเราปล่อยธนูลงไปนะครับแต่จังหวะไม่ดีก็พลาดไปนิดนึงเลยดูเหมือนว่าด้านในนะครับจะมี queen แต่ king ของเรานะครับต้องโจมตีกำแพงก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ครับและดูเหมือนว่าไมเนอร์หมูป่าจากเราไปแล้วครับทำให้เหลือเป็นเพียงเปก้าและพ่อมดนางฟ้านะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับแต่ตอนนี้นะครับแก้วได้มาถึง2ดาว 94% เลยนะครับน่าเสียดายที่เราไม่สามารถที่จะปิด job ด้วยการเก็บ3ดาวได้นั่นเอง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเรามีเวลามากกว่านี้นะครับเราจะได้3ดาวหรือเปล่าและนี่ครับก็คือลีกเลเจนครั้งแรกของแก้วนะครับกับการกลับมาอีกครั้งถ้าชมชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ง่ายๆนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำลิงก์อยู่ในคำอธิบายขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ